อ้อมค่ะ นี่คือเอ๊ะนะคะ คุณผู้ฟังก่อนหน้านั้นคือซ้อมมีแฟนเราเริ่มต้นกับไปล้อเล่นไกลๆนะคะ โฟร์อีฟ อันดับที่ สิบเจ็ด สี่โมงเย็นกับอีก สิบหก นาทีค่ะ คุณผู้ฟังเห็นเลข สิบหก แล้วก็ สิบหก แล้วก็แหมห้าสิบหกนะคะ เกือบจะชวนซื้อลอตเตอรี่กันแล้ว จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกว่าวันที่นั่ง ไม่ได้บอกคุณผู้ฟังไงเพราะวันเสาร์มันวันที่หวยออกใช่ไหมพี่กวง
ครับ
นั่งเจอรุ่นน้องที่ทำจิตอาสาด้วยกันนะมันก็บอกว่าเออมันฝันถึงรุ่นพี่ที่ตายไปบอกเลขว่าเจ็ดแปดเจ็ดนี่ก็คิดเจ็ดแปดเจ็ดปกติเราจะซื้ออะไรนะพูดตอนตอนสายๆกันใช่ป่ะ
อืม อืม
เจ็ดแปดเจ็ดก็ไม่ได้คิดมากก็ไม่ได้โทรบอกใครเพราะมันคือทะเบียนรถเก่าใช่ไหมเจ็ดแปดเจ็ดมันควรจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดหรอหรือเจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็เงียบแล้วก็เลิกไม่คิดอะไรเพราะว่าขี้เกียจไปตั้งซื้อ <laughs> ออกอะไรวะเจ็ดห้าเจ็ดตลกดิ
<chuckles>
<laughs> นึกออกปะซึ่งถ้าบอกชาวว่าเจ็ดแปดเจ็ดมีคนบอกตรงๆนี่ชาวก็คงกลายเป็นคนที่ตีว่ามันต้องเปลี่ยนแปดเป็นสามป้าบางคนเป็นมันมันจะมีเลขคู่ของเขาใช่ไหมว่ากลับเลขไหนเป็นเลขไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
คนมันจะไม่ถูกก็ไม่ถูกปะ
อืม
ใช่ไหมคนมันจะถูกก็ถูกนี่เขามาบอกเงี้ยอ่ะถ้าซื้อแล้วเจอคนช่างคิดนะ
อืม
ก็ถูกไปอีกแล้วก็ไปอ่านทวิตอันนี้ไม่รู้ปั่นหรือจริงอะนะคะบอกว่า
อือฮึ
คงไปซื้อหวยอะนะคะเรียกว่าซื้อหวยกันตรงๆอะเนาะในในโซเชียลบอกนะ
อือฮึ
แบบซื้อแบบโต๊ดอะซื้อแบบโต๊ดก็แปลว่ามันสลับเลขได้
อืม ใช่ ๆ
สมมติคุณเรียกห้าเจ็ดเจ็ดห้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโต๊ดสลับเลขหรือซื้อบนล่างอะไรเงี้ยปรากฏเขียนในโพยอะเอามาให้คนในนั้นอ่านว่าซื้อเงี้ยเขาถูกหรือเปล่ามีแต่คนบอกว่าเขาถูกแต่ว่าเจ้ามือไม่จ่าย
อืม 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 อืม
<laughs> มีคนบอกให้ไปฟ้องตำรวจ
อืม
แล้วจะฟ้องตำรวจว่าเราเล่นหวยเหรอ
อืม
คิดว่าตำรวจจะจับที่เราเล่นหวยหรือตำรวจจะตามเงินให้เราก่อนพี่กวงว่าจะจะโดนข้อหาอะไรก่อน
อืม เหมือนกับเรานี่แหละจะโดน
ใช่ป่ะ
อืม
ก็เออจับโปยหวยกันไปนะคะอ่ะคุณผู้ฟังชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเราอยากให้เราเป็นวันหยุดวันหยุดเหมือนชาติไหนหรือเปล่าซึ่งคุณผู้ฟังที่อยู่เบลเยียมบอกว่าที่หยุดสองวีคเนี่ยคือหยุดกันเองนะคะคือที่นู่นเนี่ยเขาก็ให้หยุดยี่สิบห้าหนึ่งก็คือหยุดคริสต์มาสแต่ว่าในบางประเทศเขาก็จะมีช่วงหยุดคริสต์มาสกันไปเลยยาวๆตั้งแต่วันคริสต์มาสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในหลายประเทศก็มีหยุดแบบแบบไม่ได้หยุดเป็นอาทิตย์ขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าพอเริ่มคริสต์มาสปุ๊บก็ก็เป็นวีคนั้นเลยหรือจีน
อืม
อย่างตรุษจีนเนี่ย
หยุดยาวเลยทีเดียวอืม
หยุดกันไปสิ เออหรือบางประเทศที่เขาจะมีวันหยุดช่วงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยห้าวันกันไปเลยใช่ไหมเขาอาจจะมีของเขากันไปเพราะฉะนั้นก็เลยมาถามคุณผู้ฟังว่าแบบเอให้เลือกเราเลือกอะไรส่วนใหญ่คุณผู้ฟังเกือบจะ
ใช่ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยากให้หยุดแบบยิบย่อยที่เป็นอยู่ดีแล้วเพราะว่าจะรู้สึกมีหวังอันนี้อ้อมสรุปคำตอบเองนะรู้สึกมีหวังรู้สึกว่าแบบจะลาไปทำธุระก็ไม่ต้องลาไง
อืม อืม
มีวันหยุดเอาไปทำธุระก็ได้หรือมันจะรู้สึกว่าแบบเออถ้ารอหยุดรวดเดียวไปเลยกลัวประสาทเสียก่อน
อืม
รู้สึกเออเออนานเหลือเกิน
อืม
เวลาเราได้พูดคำว่าวันหยุดมันดูชีวิตมันดูกระชุ่มกระชวยนะ
ใช่ครับ
ต่อให้หยุดไม่ทำอะไรอ่ะใช่ป่ะต่อให้หยุดไม่ทำอะไรก็ยังรู้สึกถึงความกระชุ่มกระชวยป่ะ
ใช่ มันได้พักพิเศษอีกนิดหนึ่งอะ
เออนอนเอือกเอือกไปตื่นสายหน่อย
อืม อืม ใช่
กินอะไรแบบไม่อาบน้ำเลื้อยไปเรื่อยๆ
อือ ๆ ๆ
เราต้องการวันหยุดแหละถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ซ้อมมันหยุดกันไปนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยแหละค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณก็จะพบกับความบันเทิงในหลายๆเรื่องของตัวเองนะที่เราแบบนัดเพื่อนจะไปกินข้าวจะไปจับฉลากจะไปอะไรบางคนจะบอกเอ๊ะไม่จับฉลากอีกเหรอเราไม่ชอบไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาไม่ชอบ
ใช่
เขาอาจจะชอบก็ได้แต่เราอาจจะไม่ชอบเหมือนกันเวลาบอกว่าไปงานเลี้ยงบริษัทบางคนอาจจะคิดว่างานเลี้ยงบริษัททำไมอ่ะทำไมไม่ชอบกันอ่ะฉันชอบมันก็มีคนที่ไม่อยากไปร่วมงานเลี้ยงบริษัทก็มีนะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าบริษัทเขาก็พยายามจะดูแลในแบบหนึ่งว่าเออไปร่วมกันถูกไหมไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยไปพบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แต่ทั้งหมดต้องระวังเรื่องถ้าคุณจะไปงานเลี้ยงคุณจะไปฉลองจะไปอะไรก็ตามแต่กับคุณผู้ฟังจับฉลากเสร็จนู่นนี่นั่นการเผลอดื่มตอนนี้ยาวได้ถึงตีสี่นะคะต้องบอกว่ายาวได้ถึงตีสี่ในเขตกรุงเทพ
ใช่ ใช่แล้วอืม
เชียงใหม่
อือฮึ
ชลบุรี <coughs> ภูเก็ตแล้วก็สมุย
อืม อืม
นั่นแปลว่าเวลาไปเที่ยวเล่นตอนนี้ถึงตีสี่ได้นะ
ใช่ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องระวังเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเราติดตามหน้าข่าวกันนิดๆนะคะคุณผู้ฟังที่จะเห็นก็คือล่าสุดบอกว่าหนุ่มโปรแกรมเมอร์เมาซิ่งกระบะแหกไฟแดง
อืม
ชนครูสาววัยยี่สิบหก
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงก็เมาอยู่แล้วแหละ
อืม
คนจะเมาอ่ะนะเพียงอันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณครูและครอบครัวด้วยนะคะอันนี้คนเมายังไงก็ผิดแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าดื่มได้ช่วงเวลาไหนด้วย
อืม
คือถ้าหลังตีสองจนถึงตีสี่อย่างที่เขาบอกกันว่า
อืม
เฮ้ยวิธีแก้คือเป่าสิเป่า
เออ ที่ร้านต้องดูว่า
ที่ร้านต้องดูให้เขาเมาแล้วกลับบ้านไม่ได้เชียงใหม่เมื่อวานคุยไปแล้ว
อืม อืม ใช่ครับ
ที่ชนคนงานตั้งแต่ตีสี่อ่ะ
อืม อืม
อันนั้นก็เมา
อืม
อันนี้ <coughs> โปรแกรมเมอร์คนนี้ก็เมา
ครับ
ร้านไม่มีอะไรเป่าหรือเปล่า
อืม
หรืออย่างที่คุณผู้ฟังได้ยินข่าวเกี่ยวกับนิสิตปริญญาเอกที่พลัดตกตึกเสียชีวิตเนื่องจากมีคนไปเคาะห้อง
อืม อืม
นะคะก็ต้องบอกว่าลูกชายของคนที่เคาะห้องเนี่ยเขาเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยรถจักรยานยนต์คันเดิมเนี่ยจอดทับที่และขวางทางขึ้นลง
อืม
ของตึกนั้นประกอบกับวันนั้นผู้ก่อเหตุเมาผู้ก่อเหตุทุบประตูนะคะเมาและไม่มีที่จอด
อืม ครับ อืม
จึงไปถามป้าที่ดูแลหอว่ารถเป็นของใครซึ่งคุณป้าเนี่ยก็บอกว่าเป็นของลูกบ้าน
อืม น่าจะเป็นห้องนี้นะอืม
น่าจะเป็นของลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้คนที่คนที่ไปเคาะเนี่ย
อืม อืม
เข้าใจผิดว่าเป็นคู่กรณีเดิมก็เลยไปเคาะห้อง
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าพ่อเนี่ยพ่อลูกชายเขาก็บอกว่าพ่ออ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นห้องของของนิสิตจริงๆ
จริง ๆ ห้องใครก็จำไม่ได้
เข้าใจว่าเป็นห้องของเจ้าของรถคู่กรณี
อืม
ซึ่งเคยมีปัญหากันมาก่อนคือประเด็นน่ะคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะหาเรื่องเข้าใจว่าไม่ได้มีเจตนาหาเรื่องแต่ประเด็นมันผิดหลายจุดมากเลยนะคะ
อืม
หนึ่งคุณป้า จริงๆคุณป้าไม่มีสิทธิ์บอกด้วยซ้ำใครอยู่ห้องไหน
อืม
ถ้ามีปัญหาให้ไปคุยกับนิติ
อืม ใช่
หรือเจ้าของตึก
ใช่
คุณป้าเป็นถ้าเป็นป้าถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เราไม่ควรบอกเรื่องส่วนตัวของใครสู่ใคร
อืม ใช่ครับ
และเวลาแบบนั้นถ้าคุณเป็นคนนอกคนที่ขึ้นไปทำเป็นคนนอกปะ
อืม เป็นคนที่พักที่นั่นเหมือนกันครับ
อืม
แต่จริง ๆ แล้วอะ ตรงที่จอดรถตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ที่ fix นะครับ
ใครจอดก็ได้มันไม่มีที่ประจำ
ใครจอดก็ได้ใช่ใช่ครับ
คิดไปเองว่าประจำ
อืม
นึกออกไหม
อืม
บางทีจอดอ่ะ มันจะมีตึกบางประเภทที่บอกเลยว่าอันนี้ของห้องนี้ อันนี้ของห้องนี้
ใช่ใช่
แต่มันก็จะมีตึกอีกหลายประเภทที่คุณมีสิทธิ์จอดหนึ่งที่หรือสองที่
ใช่ ใช่ครับ
ห้ามเกินอันนี้
อันนี้เหมือนเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์อะ ส่วนมากก็จะไม่มีล็อกอยู่แล้วอืม
ยิ่ง รถยนต์บางที่คอนโดเราก็ไม่ประจำไม่
ใช่
fix
อืม
มันจะมีแล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้า fix คือซื้อโฉนดด้วยซ้ำซื้อซื้อที่ตรงนั้นไว้แล้วก็เขียนหรือว่าเขาให้อะไรแบบเนี้ย
ใช่ ๆ อืม อืม
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นน่ะการบอกห้องของผู้อื่นเนี่ย ก็คือเนี่ยมันก็คือกลับไปที่หลายเรื่องเรื่องของสิทธิ์ เรื่องของหน้าที่และเรื่องของการเมา อ่ะเมามันก็เลยทำให้สติมันก็ขาด
ใช่ ๆ
เมาสติก็ขาด
อืม
อ่ะเหมือนการบอกห้องว่าใครอยู่ห้องเนี้ยถือวิสาสะบอก
อืม
แล้วคิดไปเองว่าไม่เป็นไรหรอกเหมือนคนให้เบอร์โทรศัพท์อ่ะคุณผู้ฟังเป็นคนให้เบอร์โทรศัพท์คนโดยที่ไม่บอกเจ้าของเบอร์ไหมคะ
อืม
ถามจริง
อืม
คุณผู้ฟังคิดว่าถ้ามีคนสมมติมาเดินมาว่าเฮ้ยขอเบอร์คนนี้หน่อยดิจะโทรไปคุยเรื่องงานและอ้างว่าจะเป็นคุยเรื่องงาน คุณจะให้เบอร์ทันที หรือบอกเจ้าของเบอร์ก่อนว่าขออนุญาตส่งต่อเบอร์
อืม อืม
ถามจริงๆ พี่กวงบอกก่อนไหม
อืม บอกก่อนสิครับ ต้องถามก่อนว่า เออ มีคนจะขอเบอร์
ให้หรือเปล่า
นี้ ๆ ๆนะ อืม
ต่อให้เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องงานเรื่องประโยชน์ด่วน
อืมๆ ๆ
พี่กวงก็จะยอมเสียเวลา
ถามก่อนยังไงก็ต้องถามก่อน
ถามก่อน
อืม
พี่กวงจะถามก่อนอ่านถามก่อนหรือให้เลยอ่านถามก่อน คุณผู้ฟังตอบแบบจริงๆ เอาจริงๆสำรวจตัวเองว่า ถ้าเป็นเรามีคนมาเฮ้ยขอเบอร์ของคนนี้หน่อยดิคุณจะให้ทันทีเลย หรือคิดว่าจะถามเจ้าของคอนแทคนี้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือเบอร์โทรศัพท์ก่อนไหมคะ
อืม
มีคุณผู้ฟังบอกว่าไม่ให้ค่ะ ต้องถามเจ้าของเบอร์ก่อนอะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะ แต่ถามว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองว่าให้หรือไม่ให้เพราะอะไร
ฉันยังคง